พระนะครับทำบุญได้ที่วัดละมุดนะครับ อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้นะครับผมก็อิ่มอิ่มอิ่มใจนะครับ แล้วก็ได้รับทั้งความรู้นะครับ จากผู้รู้หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงเจริญคุณป้าทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลโบสถ์นะครับ แล้วก็ ศาลานะครับ แล้วก็ได้ให้ความรู้กับเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาเนาะเรื่องของ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อที่นี่นะครับ รวมถึง ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเนาะนะครับ ในอดีตที่เชื่อมโยงระหว่างผู้คนกับวัดนะครับ ซึ่งก็ ทำให้เราเห็นถึงเขาเรียกว่า ความ ความงดงามเนาะในแง่ของประเพณีพิธีกรรมความเชื่อนะครับ หรือหลักฐานในทางโบราณคดีที่มันยังคงดำรงอยู่ แล้วก็เหลือไว้ให้คนรุ่นหลังนะครับ หรือลูกหลานเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็อนุรักษ์กันเอาไว้นะครับ